สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด นับถอยหลังสู่พรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้ เพื่อไทยปลุกความหวัง ลั่น ทำได้จริงทุกครั้งที่สัญญา ลุ้นแคนดิเดตนายก เพื่อไทยเปิดตัวธีมประชุมใหญ่ พรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน ชวนนับถอยหลังสู่พรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้ ปลุกความหวัง คืนความฝันให้คนไทย ยกลายมือทักษิณ เปลี่ยนแบ๊กดรอปพรรค ที่พรรคเพื่อไทย นางสาวอรุณีกาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าภายใต้วิกฤตของประเทศไทยในปัจจุบัน ปัญหาสุขภาพจนระบบสาธารณสุขเข้าสู่วิกฤต เศรษฐกิจติดลบ และประชาธิปไตยถูกพรากไปจากมือของประชาชน คนไทยกำลังจมดิ่งอยู่ในหุบเหว แห่งความสิ้นหวัง ยากจน ตกงาน หนี้สินล้นพ้นตัว ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้น นักศึกษาจบใหม่มองไม่เห็นอนาคต ตลอดจนความสามารถในการแข่งขันกับต่างประเทศหดหาย ภายใต้สถานการณ์วิกฤตแบบนี้ ในทุกๆปัญหา พรรคเพื่อไทยมองเห็น เราต้องสร้างความหวัง สร้างนโยบายที่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนอีกครั้ง คืนเงินในกระเป๋า คืนสุขภาพที่ดี คืนศักดิ์ศรี คืนประชาธิปไตยสู่ประชาชน เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าวันนี้ และอนาคตที่ดีกว่านี้ ดังนั้นในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี พรรคเพื่อไทย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดขอนแก่น จึงจะจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ พรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทวงคืนคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้กลับคืนสู่คนไทยทุกคน พร้อมกันนี้ยังมีการจัดงานในรูปแบบใหม่ ผู้เข้าร่วมประชุมจะได้พบกับการแสดงวิสัยทัศน์จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้เชี่ยวชาญ และบุคลากรมากความสามารถจากพรรคเพื่อไทยที่จะร่วมกันปลุกความหวัง คืนความฝันให้กับคนไทยทุกคน พร้อมการแสดงสุดพิเศษจากสสและสมาชิกพรรคที่จะเป็นการ disrupt การประชุมใหญ่พรรคการเมืองอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทยตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาเพื่อเปิดกว้างให้ประชาชนและผู้สนใจได้มีส่วนร่วมรับชมการแสดงด้วยพร้อมขอเชิญชวนประชาชนเปลี่ยนภาพปก เฟซบุ๊ก และ Twitter พร้อมกันในวันนี้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนับถอยหลังไปสู่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้หน้าจอ แอล อี ดี หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย สำนักงานใหญ่ถนนเพชรบุรียังได้เปลี่ยนภาพธีมงานประชุมใหญ่พรรคซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นต้นไป พรุ่งนี้เพื่อไทย เพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน คือคำมั่นสัญญาจากพรรคเพื่อไทย ชีวิต ความฝัน ความหวัง ศักดิ์ศรีของประชาชนจะกลับมาไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เพราะพรรคเพื่อไทยทำได้จริงทุกครั้งที่สัญญาคำประกาศว่าหมดยุคเบบี้บูมเมอร์จากปากโทนี่ วู้ดซัมมิได้มีเป้าหมายเพียงจำกัดกรอบให้กับสามปอไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเท่านั้นหากแต่ดำเนินไปในลักษณะอันเป็นการกำหนดเกมในทางการเมืองที่แหลมคมสะท้อนออกอย่างเด่นว่าในสายตาของโทนี่ วู้ดซัมการดำรงอยู่ของอนุทินชาญวีรกูลพรรคเพื่อไทย นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์พรรคประชาธิปัตย์แทบไม่มีความหมายย่อมเป็นรูปธรรมแห่งการตอกย้ำและยืนยันว่าโทนี่ วู้ดซัมได้หวนกลับมาแล้วหวนกลับมาอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความมั่นใจเหมือนกับเมื่อย่างเข้าสู่การเลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มากกว่าการเลือกตั้งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยซ้ำย่อมเป็นความมั่นใจในตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของตนว่ามีความเหมาะสมระหว่างรุ่นเบบี้บูมเมอร์กับรุ่น X เหมือนกับเป็นรุ่นเก่าแต่เป็นรุ่นเก่าชนิด Young at Heart เมื่อโทนี่ วู้ดซัมระบุว่าหมดยุคเบบี้บูมเมอร์แล้วที่ไม่ควรมองข้ามคือตัวของโทนี่ วู้ดซัมเองก็ยอมรับว่ายุคของตนได้หมดสิ้นไปแล้วโดยพื้นฐานขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าตัวของโทนี่แม้ร่วมยุคกับสามปอแต่ก็เปี่ยมด้วยหัวใจที่ไม่ห่าง จากรุ่น X รุ่น Y ที่มีหลายคนมองว่าน่าจะเป็นการการันตีให้กับคนรุ่นเขยใหญ่นั้นขอให้มองข้ามไปได้เลยมองข้ามคนรุ่นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันตรงกันข้ามนามของบุรุษในแบบของนายชัชชาติสิทธิพันธ์และแบบของเศรษฐาทวีสินต่างหากที่อาจเข้าตาการประชุมพรรคเพื่อไทยปลายเดือนตุลาคมจะมีความแจ่มชัดไม่ว่าการยุบสภาจะเกิดขึ้นเมื่อใดการเลือกตั้งจะเข้ามาเมื่อใดเมื่อแบบวิธีการเลือกตั้งเป็นระบบเขต สี่ร้อย บัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คือโอกาสของเพื่อไทยมีโอกาสสูงที่จะได้รับเลือกเป็นอันดับหนึ่งขณะเดียวกันพลังประชารัฐแทนที่จะต้องสู้กับเพื่อไทยคู่ต่อสู้แท้จริงกับเป็นพรรคก้าวไกลมากกว่าหลังเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะเป็นพันธมิตรกันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ